ไงน้ำ ยังไม่ได้เซ็นเสื้อให้พี่เลยนะ
พี่โชนคะ น้ำมีเรื่องจะบอกพี่โชน คือน้ำชอบพี่โชนมาก ชอบมาสามปีแล้ว น้ำทำทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างก็เพื่อพี่ น้ำไป คัดเลือกนางรำเล่นละครเวทีไปเป็นดรัมเมเยอร์เรียนหนังสือให้เก่งก็เพื่อพี่ แต่ตอนนี้น้ำรู้แล้วว่าสิ่งที่น้ำควรจะทำมากที่สุดและน่าจะทำมาตั้งนานแล้ว คือบอกกับพี่โชนตรงๆว่า น้ำชอบพี่โชน พี่ปิ่น เมื่อไหร่คะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
พี่ปิ่นกับพี่โชนเป็นแฟนกัน สมกันดีนะคะ น่ารักจังเลย มีความสุขมากนะคะ
น้ำ น้ำ
มีอะไรคะ อะไร
น้ำ
เหมาะสมกันดีนะคะ
น้ำเป็นไรหรือเปล่า น้ำ